สวัสดีจ้า วันนี้นะคะน้องเลอค่านะคะจะมาคืนกำไรให้ทุกท่านนะคะสำหรับไหมพรมกลุ่มที่เป็นไหมพรมสามพลายนะคะ ปกติม้วนละ 50 บาทนะคะ วันนี้น้องเลอค่าจะมาคืนกำไรให้นะคะ ซื้อ 4 นะคะ ฟรี 1 ไปเลยนะคะ ไม่จำกัดจำนวนนะคะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ Facebook นะคะ น้องพัฒณพัฒสอนนะคะ หรือที่เพจเลอค่าได้เลยค่ะ หรือแอดไลน์ได้เลยนะคะ 0615098363 มีทุกสีทุกเฉดค่ะ รีบตำกันเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ติดแท็กให้นะ ก็เฉดสีตามปกติเลยค่ะ เข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ซื้อ 4 แถม 1 รับซื้อ 4 รับฟรี 1 ไปเลยจ้านะคะนะคะ คืนกำไรให้ทุกท่านตลอด 3 เดือนนี้นะคะ หรือว่าแล้วแต่ทางเลอค่าจะหมดโปรโมชั่นนี้เมื่อไหร่นะคะ โอเคค่ะ 3 ไตรมาสนี้เป็นฤดูการถักนะคะ มาช็อปไหมไปถักไหมพรมด้วยกันค่ะ ไปถักพวงมาลัยด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย